กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเช้าๆนะครับมื้อนี้ก็อยู่ในช่อง ลงท่งลงท่า channel นะครับมื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมายามเบ็ดปลานะครับ คาดว่ามื้อนี้สิมีลุ้นอยู่นะครับฝนบ่ตกนะครับเหยื่อลอยเฮา เหยื่อเขียดอีโมเฮา อ้าวพี่น้อง หนึ่งตัวพี่น้องโอ้ ใส่สวยเลยพี่น้องแต้มหนึ่งเฮา ขออนุญาตปลดก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยว เขาก็ไปเบื้องหลังต่อไปกันนะครับ แต้มแรกมาแล้วครับ เอาพี่น้องเอาหลังต่อไปนะพี่น้อง มาหนึ่งแต่หลังแรกเลยพี่น้องเอา เงียบหล่อนเลยพี่น้องหลังนี้ เอาไปเบื้องหลังต่อไปเลยครับเดี๋ยวที่พาพี่น้องไปเบื้องก่อนเนาะเดี๋ยวผมสิมากู้ที่หลังเด้อพี่น้อง เมื่อคืนผมได้ไปแล้วเนาะครับ เมื่อคืนมาหลอนได้ไปแล้วสามตัวนะครับก็สี่โลกว่าอยู่ครับ ตัวงามปลา มีแต่รุ่นบักแคนพี่ครับ เป็นเงี้ยเขียนเนาะครับพี่น้องมันเลยกินตัวใหญ่ตัวงาม อืม หลังนี้พี่น้อง โอ้ตีที่เสือ หมดติดดวงเบ็ด ย้อนว่าเบ็ดมันแข็งโพดละผมว่านี่ปลาเลยตาย ไปครับพี่น้อง เมืองหลังต่อไปเฮา ไปพี่น้องเฮาหลังต่อไป ตีเงี้ยหล่อนซื่อๆเด้อพี่น้อง ไปเฮาต่อไปเรื่อยๆเลยครับพี่น้อง อืมยามมื้อเช้า ตีเงี้ยหล่อนเบิดพี่น้องเห็นบ่ ไปพี่น้องเบื้องหลังต่อไปเฮามันบ่มัน สิได้ไปอยู่ไปกินบ่พี่น้องเอ้าพี่น้อง นี่ตัวพี่น้อง น้องเห็นบ่ นี่ ตัวมันพี่น้อง ใส่สวยอยู่พี่น้อง ขึ้นทั้งพี่หรอก นี่แต้มสองเขา เบิ่งเบิ่งใส่ปลารถพี่น้อง แต่บักใหญ่ๆเลย สวยๆเลยพี่น้อง ตัวที่สองของเช้านี้เนาะครับ ไปเบื้องหลังต่อไปเลยครับ เดี๋ยวผมสิไปสรุปผลให้เบิ่ง ทั้งยามเมื่อคืนทั้งยามมื้อเช้าเด้อครับอยู่บ้านเดี๋ยวสิไปสรุปผลให้เบิ่ง ว่าหมานบ่หมานว่าได้หลายปานใด อืม อิหยังกินเนี่ยพี่น้อง ปลาปลาพี่น้องปลา อืม ช่วงเช้ากับหมานคือกันครับพี่น้อง โอ้เห็นบ่พี่น้องพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่นี่ นี่พี่น้องเบิ่งใส่มันหมานหมานพี่น้องเช้านี้คันน้ำบ่ลดมันนี่เป็นจั่งซี้แหละครับ ตามชมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาแป๊บนึงนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งหลังสุดท้ายเฮาต่อเนาะพี่น้อง เบิดแล้วพี่น้องหลังสุดท้ายเฮา อันนี้ ตอนเช้าเฮาเนาะพี่น้อง ตอนเช้าเฮาได้ สามตัว แต่บักใหญ่ๆ เมื่อคืนนี้ผมก็ได้ อีก สามตัวเด้อพี่น้องเดี๋ยว สิพาไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะพี่น้องว่า ใส่ปลามันงามปานใด ก็ฝากติดตามฝากรับชมในเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ยเพื่อสิเป็นกำลังใจให้ ลงทงลงทา channel เนาะ มีกำลังใจลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งสรุปผลเนาะพี่น้อง มื้อซุมื้อผมใส่ดิโอ้ฝนตกมันเป็นเหยื่อลอยเนาะมันก็สิจมน้ำเนาะพี่น้อง เหยื่อเฮาก็สิตายเนาะ มันเลยบ่ค่อยได้ก็สิได้แต่ยามมื้อเช้ามื้อละสองโต สามโตไปแต่มื้อนี้หมานเติบอยู่พี่น้อง ปลาค่อนี่มีแต่ใส่สวยๆเลย ขอบคุณที่พี่น้องที่มารับชมด้วยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งสรุปผลกันเลยเนาะ สรุปผลเนาะพี่น้อง อันนี้ อันนี้เป็นของเมื่อคืนนี้นะครับนี่มันจะใส่สวยๆเลย
ไม่มีพ่อรู้
อันนี้ เดี๋ยวไปมึง
ถ่ายคลิปอยู่ให้เขา
อันนี้ อันนี้เป็นของหมูเศร้านี่นะครับ
ว่ามันเถิดเลย
ของหมูเศร้านี่ ตัวนี้เสียดายนะพี่น้อง ตาย
ให้มันมันไป เอาเอาปลาสดนะพอดีก็ปลาบ่สดนี่ไง
เนี่ยพี่น้องปลาคอใส่เบ็ดเฮามานี่มันเติบอยู่ครับพี่น้อง <laughs> เหยียบเหยียบสองโลพุ่นละนี่เบิ่งทรง
พี่น้องเห็นบ่
ก็ขอบคุณที่ฝากติดตามฝากรับชมนำด้วยครับ
ตัวน้องระวังไม่ดีเนาะระวังมันนี่น้องเบิ่งมัน
ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยครับ ขอบคุณครับ
เออ